แค่สิทธิในการมีลมหายใจ ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ พวกนี้มันเป็นเรื่องพื้นฐานสำหรับประเทศที่ต้องการที่จะมีอนาคตในการดึงดูดการลงทุน ในการดึงดูดคนเก่งๆ ในการดึงดูดให้คนมาท่องเที่ยว ตัวเลขนี้ครับ จากมกราคมกุมภาคม 2566 กับ 2567 จำนวนผู้ป่วยเฝ้าระวังจากมลพิษทางอากาศเพิ่มขึ้น 18% กับ 5% คุณจะไปดู hotspot อะไรว่ามันลดลงโอเคอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่คุณอย่าดูตัวเลขด้านเดียวสิ ตัวเลขของผู้ป่วยสุขภาพที่เป็นประชาชนของคุณเองเนี่ยมันเพิ่มขึ้น เอาตัวเลขเบาๆมากที่สุดแล้วเนี่ยผมพูดเพราะวันนี้ก็บอกให้ปาฐกถาก็ไม่ให้ปราศัยถ้าปราศัยนี่เอาให้มันกว่านี้เอาให้ผ้าขาวม้าบินเลย อันนี้ ผมก็ขัดใจผู้จัดงานอยู่เหมือนกันบอกว่าเนี่ยงานมันปิดผมก็อยากจะปราศัยก็บอกไม่ใช่วันนี้เป็นปาฐกถา แต่ว่าข้อมูลตรงนี้พี่น้องก็เห็นแล้วว่าการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตสโลแกนประโยคเดียวที่ทำให้พรรคก้าวไกลเลือกตั้งและประชาชนให้ความชอบธรรมมากที่สุดสิ่งที่ประชาชนต้องการมากที่สุดคุณไม่ต้องมาเป็นพรรคผมคุณก็คงต้องอยากให้การเมืองดีใช่ไม่ใช่คุณก็ต้องการให้ปากท้องมันดีใช่ไม่ใช่คุณก็ต้องการให้ประเทศมันมีอนาคตใช่ไม่ใช่ ตัวเลขมันไม่เป็นอย่างนั้นนะดิ และนี่คือสาเหตุที่พรรคก้าวไกลถึงต้องการจัด Policy Fest 6 Big Bang ในตรงนี้เพื่อที่จะให้พฤษภาปีนี้ พฤษภาที่แสนจะหดหู่ที่เราเพิ่งสูญเสีย เยาวชนคนหนุ่มสาวไปหนึ่งคนนี้ ให้กลับมามีความหวังอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ความหวังมันพูดง่ายครับ พี่น้องประชาชนที่อยู่ตรงนี้พี่น้องประชาชนที่อยู่ตามบ้านฟังอาจจะไม่ชอบพรรคก้าวไกลก็บอกไอ้พิธามันเอาอีกแล้ว มันก็ความหวังพูดไปเรื่อยอ่ะ เดี๋ยวก็โหนู่นโหนี่เดี๋ยวก็คิดคำพูดสวยหรูพูดออกมาว่าความหวัง ผมว่าเราต้องมาพูดคุยกันครับว่าการที่ทำว่าให้มีความหวังสมการของความหวังมันคืออะไร6 Big Bang ก็คือการทำงานฝ่ายค้านเชิงรุกอย่างที่ผมเคยสัญญากับพวกคุณเมื่อปีที่แล้ว สัญญาตอนที่ผมไม่ได้เป็นรัฐบาลแล้วผมบอกว่าผมไม่รังเกียจในการเป็นฝ่ายค้าน ขอซื่อสัตย์กับตัวเองทางการเมืองและทำงานเป็นฝ่ายค้านเผลอๆถ้าฝ่ายค้านตั้งใจทำงานทำงานได้เยอะกว่ารัฐบาลอีกครับพี่น้องครับ และในระบบประชาธิปไตย ฝ่ายค้านเชิงรุกที่ทำงานก็สร้างความหวังให้กับพี่น้องประชาชนได้เช่นเดียวกัน สมการของความหวังคืออะไรครับ ผมขอยืมคำพูดของอดีตนายกรัฐมนตรีสดๆใหม่ๆนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีลีเซียนลุงของสิงคโปร์ที่เพิ่งหมดวาระไปมอบอำนาจให้กับนายกคนรุ่นใหม่ลอเรนซ์วอง ลอเรนซ์วองนี่เรียนมหาลัยเดียวกับผม โตกว่าผมประมาณ7ปีได้จบก่อนผมประมาณ7ปีได้ตอนนี้เป็นนายกรัฐมนตรีคนรุ่นใหม่ของสิงคโปร์ที่มีความสามารถ นายกลีเซียนลุงพูดไว้อย่างนี้ครับ เขาไม่ได้พูดอย่างนี้เป๊ะๆนะครับแต่3องค์ประกอบนี้คือองค์ประกอบที่ผมได้มาจากเขาผมไม่ได้คิดเองเดี๋ยวเขาจะไม่ให้เครดิตเดี๋ยวจะหาว่าผมลอกเข้ามาอีกใช่ไหมมีคนคอยจับผิดเยอะไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว ส่วนใหญ่มาจากเวียดนามด้วยสิอะไรนะสุน้อยหนาหรือเปล่า อดีตนายกลีเซียนลุงพูดไว้อย่างนี้ครับบอกว่าการที่จะเป็นประเทศที่เข้มแข็งขีดความสามารถในการแข่งขันเต็มไปหมด เป็นประเทศที่มีความหวังได้องค์ประกอบที่1คือมีครม.หรือมีผู้นำที่เก่งเข้มแข็งมีวิสัยทัศน์2คือมีประชาชนที่พร้อมที่จะเข้มแข็งเขาใช้คำว่ามี capable citizens มีประชาชนที่แข็งแรงรัฐบาลลงทุนกับการศึกษาลงทุนกับสวัสดิการจนประชาชนมีความพร้อมที่จะสามารถเป็นส่วนหนึ่งของประเทศได้และที่สำคัญที่สุดคือองค์ประกอบที่3คือความเชื่อมั่นของกันและกันระหว่างรัฐบาลกับประชาชน ความเชื่อใจกันความเชื่อถือกันระหว่างรัฐบาลกับประชาชนรัฐบาลต้องเชื่อใจประชาชน และที่สำคัญที่สุดประชาชนต้องเชื่อใจรัฐบาล ถ้าประเทศไหนสังคมไหนบริษัทไหนมีองค์ประกอบ3องค์ประกอบนี้ผู้นำที่เข้มแข็งประชาชนที่พร้อมที่จะแข่งขันและความเชื่อใจซึ่งกันและกันระหว่างผู้นำและประชาชนประเทศนั้นจะมีความหวังเสมอไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรคหรือความท้าทายแบบไหนอันนี้คือองค์ประกอบที่สำคัญ อันนี้คือสาเหตุครับที่เราอยากจะบอกว่าในการเมืองไทยมีพรรคการเมืองให้เลือกหลากหลาย ยังมีพรรคการเมืองอย่างพรรคก้าวไกลที่เราพยายามเราไม่สมบูรณ์แบบนะครับ อ่านปากผมเลย พรรคก้าวไกลยังไม่ใช่เป็นพรรคที่สมบูรณ์แบบ เรายังมีเรื่องที่ต้องพัฒนาอีกเยอะ แต่อย่างน้อย เราพยายามอย่างเต็มที่ เราพยายามที่จะซื่อสัตย์กับประชาชนตรงไปตรงมา ซื่อสัตย์กับตัวเองและพยายามทำงานอย่างเต็มที่สะสมประสบการณ์ในสภาสะสมประสบการณ์ในการเรียนรู้ราชการสะสมประสบการณ์ในการทำงานในเชิงกรรมาธิการ เพื่อที่จะออกมาให้เป็นรูปแบบแบบนี้ให้เห็นท่านว่านี่คือ6ระเบิดเวลาของประเทศไทยนี่คือ6 Big Bang ของประเทศไทยที่ถ้าเราทิ้งไว้มันจะเป็นระเบิดเวลาของประเทศ แล้วคนรุ่นต่อไปที่หลังจาก รุ่นปัจจุบัน รุ่นที่หลังจากคุณบุ้งคุณแฟรงค์คุณตะวันหรือประชาชนเยาวชนคนหนุ่มสาวทั่วไปที่อาจจะไม่ต้องเห็นด้วยกับคุณบุ้งคุณแฟรงค์คุณตะวันก็ได้ แต่เขาเป็นคนที่จะต้องมาแก้ไขระเบิดเวลาเหล่านี้แต่ถ้ารัฐบาลหรือพรรคการเมืองหรือผู้นำที่เข้มแข็งพอมีวิสัยทัศน์พอสามารถทำแบบนี้ได้ลงทุนกับประชาชนไม่ได้ลงทุนกับท้องถนนลงทุนกับผ้าม่านลงทุนกับสัมมนาอะไรก็ไม่รู้ ให้ประชาชนมีความเข้มแข็ง และมีความเชื่อมั่นในกันและกันรัฐบาลเชื่อในประชาชนประชาชนเชื่อในรัฐบาลแล้วบอกว่าวาระของการทำงานของรัฐบาลคืออะไร อย่างที่เล่าให้พี่น้องประชาชนไปผมฟังรัฐบาล อภิปรายตอน152แล้วจนกระทั่งมาถึงผมทุกวันนี้ผมถามตัวเองว่าวาระของรัฐบาลคืออะไร อะไรคือวาระของรัฐบาลชุดนี้ Agenda-less government นึกไม่ออกแต่ในขณะเดียวกันผมก็ไม่ได้อยากจะเป็นแบบนั้นที่เป็นคนที่ค้านค้านค้านคุณไม่มีคุณไม่มีแต่ตัวผมเองไม่มีอันนี้ผมก็ยอมรับตัวเองไม่ได้เหมือนกัน อันนี้ผมก็ยอมรับฝ่ายนโยบายผมไม่ได้เหมือนกันอันนี้ผมก็ยอมรับพรรคก้าวไกลไม่ได้เหมือนกันว่าแล้ว political project หรือโปรเจกต์ทางการเมืองของคุณที่จะเอาภาษีของพี่น้องประชาชนที่จะเอาความไว้วางใจกว่า14ล้านเสียงและคราวหน้านั่นมั่นใจว่าจะมากขึ้นอีกเนี่ย สงสัยคราวหน้าต้อง270เสียงซะแล้ว หรือจะเอา300หรือ300มันก็ตามตรรกะนะจาก80กว่าคูณ2มันเป็น150กว่ามันก็คูณ2อีกรอบมันก็ต้องเป็น300สิ แต่ผมพูดนี้ไม่ได้พูดเล่นๆไม่ได้พูดเพื่อที่จะเข้าไปสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี มีวาระที่ต้องการจะขับเคลื่อนแล้วมาพูดกับพวกท่าน เพราะว่าถ้าผมมีวาระท่านเห็นด้วยท่านไม่เห็นด้วยท่านพูดได้ท่านอยากจะเข้ามาช่วยวาระไหนท่านเข้ามาช่วยได้อันนี้คือความเชื่อมั่นระหว่างประชาชนกับรัฐบาลอันนี้คือ social bond ระหว่างประชาชนกับรัฐบาลเป็นวาระของรัฐบาลคืออะไรบ้างมีอยู่6ข้อดังต่อไปนี้ครับ แบ่งเป็น3ส่วน3ข้อ2ส่วนส่วนแรกผมเรียกว่าวาระเฉพาะหน้า ส่วน2ผมเรียกว่าวาระเฉพาะกาล วาระเฉพาะหน้า เรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจเติบโตอย่างมีคุณภาพเรื่องที่2เรื่องเรียนรู้ทันโลกเรื่องที่3ยกระดับคุณภาพชีวิตอันนี้ทุกพรรคการเมืองพูดหมด เพราะมันเป็นเรื่องเฉพาะหน้าสำหรับคนทุกคนไม่มีใครไม่ต้องการเศรษฐกิจที่เติบโตไม่มีใครบอกว่าไม่ต้องการการศึกษาไม่มีใครบอกว่าต้องการยกระดับชีวิตประชาชนขึ้นมาที่ดี อันนี้เป็นเรื่องระยะสั้นเป็นเรื่องเฉพาะหน้าที่พรรคก้าวไกลก็ต้องทำแต่ในขณะเดียวกันมันมีวาระเฉพาะกาลเฉพาะกาลนี่ไม่ได้หมายความว่าทำแป๊บเดียวแล้วก็ลูบหน้าปะจมูกเสร็จแล้วก็ไปนะ เฉพาะกาลมันหมายความว่าต้องการความกล้าหาญทางการเมืองในการแก้ไขปัญหาแบบนี้เพราะถ้าเราไม่จัดการวาระเฉพาะกาลวาระเฉพาะหน้าแก้ไม่ได้ คุณบอกเดี๋ยวจะมีเศรษฐกิจให้มันดีเดี๋ยวมีแอปพลิเคชันมาแอปพลิเคชันหนึ่งโยนให้ประชาชนเพิ่มเข้าไปถือว่าปัญหาทุกปัญหาแก้จบได้ ไม่ใช่อย่างนั้น มันมีวาระเฉพาะกาลที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 เช่นการปลดล็อกชนบทไทยเช่นการปฏิรูปรัฐครั้งใหญ่เช่นประชาธิปไตยเต็มใบ สุดท้ายพี่น้องประชาชนอาจจะบอกว่าทำไมมันมีแค่ 6 เรื่องครม.มีตั้ง 25 กระทรวงกรรมาธิการในสภามีตั้ง 35 กรรมาธิการคุณมาสรุปรวมกันใน 6 อันแค่นี้ได้อย่างไร ก็เพราะผมต้องการจะบอกว่าเราคิดเราเห็นระบบราชการว่าแต่ละกระทรวงทำงานของเขาเองทำงานอยู่ในกล่องของเขาเองทำงานอยู่ในไซโลของเขาเองมันไม่สามารถแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้ เราจึงคิดโดยเอาวาระมาเป็นตัวตั้งยกตัวอย่าง ซ้ายสุดนู้นเรื่องการปลดล็อกชนบทไทยมันใช้แค่กระทรวงเกษตรอย่างเดียวไหมครับพี่น้อง มันคือกระดุม5 เม็ดของผม มันคือเรื่องการปลดล็อกที่ดินด้วยการเข้าไปช่วยเหลือเรื่องการเกษตรด้วยเรื่องเกี่ยวกับแหล่งน้ำด้วยเรื่องการแก้ไขหนี้สินด้วยเรื่องแก้ไขน้ำมันแพงดีเซลเพิ่มขึ้น2 บาทให้กับพี่น้องชาวนาด้วย 4-5 กระทรวงมันรวมเป็นวาระเดียวกันอันนี้คือแนวคิดแบบพรรคก้าวไกล ที่มันถึงต้องมีการปฏิรูปรัฐครั้งใหญ่ ที่ไม่ใช่ว่ากระทรวงต่างทำกระทรวงคนนี้ก็จะทำกระทรวงคนนี้จะทำไอตอนที่มันเป็นประเทศไทย 4.0 ทุกกระทรวงของงบมาขอสร้างถนนภายใต้ Thailand 4.0 ขอเปลี่ยนการสัมมนาภายใต้ Thailand 4.0 แต่ละกระทรวงทุกคนต่างคนต่างคิดแล้วก็มาเหมือนกันตอนนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ครับทุกอย่างเป็นซอฟต์ภายใต้ซอฟต์พาวเวอร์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 หมดเลย มันก็เปลืองภาษีพวกท่านถูกไม่ถูก แล้วมันก็แก้ปัญหาให้ท่านไม่ได้ถูกไม่ถูก มันถึงต้องเอาประชาชนมาเป็นที่ตั้ง เอาปัญหาของประเทศมาเป็นที่ตั้งแล้วเรียงลำดับความสำคัญแบบนี้แล้วทำเป็นกระปิดกระปอยไม่ได้ทำนิดๆหน่อยๆไม่ได้มันต้องทำแบบ Big Bang ทำแบบพร้อมๆกัน ทำแบบคู่ขนานไปพร้อมกันประเทศไทยถึงจะเปลี่ยนไปในอนาคตได้ และประเทศถึงจะได้มีความหวังได้ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ครับพี่น้องถ้า ได้ ทำความเข้าใจกันแล้วว่าทำไมพรรคก้าวไกลถึงต้องมี Policy Festival แล้วทำไมถึงต้องมี 6 Big Bang เพราะเราต้องการทำให้การเมืองเป็นเรื่องสนุก ทำให้การเมืองเป็นเรื่องที่เข้าถึงได้ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนอยู่กับเราทั้งวัน มีบูธทั้งหมด 6 บูธตาม Big Bang แบบนี้เพื่อให้ท่านได้มีโอกาสได้ลองพูดคุยกับสสคุยกับสสกคุยกับนักการเมืองท้องถิ่นของพรรคก้าวไกล และทำความเข้าใจในสิ่งที่พวกท่านสนใจ ในสิ่งที่ท่านอยากที่จะมีส่วนร่วมด้วย ในส่วนตอนเช้าครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจในการเติบโต จะมีเพื่อนของผมขึ้นมาพูดคุยกันในเรื่องเกี่ยวกับการเติบโตของประเทศไทย ในช่วงบ่ายจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปฏิรูปรัฐราชการหรือว่า State Reform ช่วงแรกเป็นกองหน้า ช่วงหลังเป็นกองหลัง เพื่อที่ให้ท่านได้เห็นภาพทั้งหมดอย่างครบวงจร แล้วเรามาเดินทางไปด้วยกันครับ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรกับพรรคเรา เขาก็ทำจิตวิญญาณของเราไม่ได้ ต่อให้เขาทุบทำลายพรรคการเมืองของเราไป หรือจะไม่ทุบก็แล้วแต่ พวกเราทุกคนจะหยิบอิฐกันคนละก้อน แล้วก็มาสร้างบ้านหลังใหม่ของเราไปด้วยกัน ยังไงผมอยู่กับพวกคุณแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆยาวๆให้กับพิธาลิ้มเจริญรัตน์ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะเชื่อว่าเป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนทุกท่านติดตามอย่างใกล้ชิดเพราะว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ปากและใกล้กระเป๋าสตางค์เรามากที่สุดนะคะ ไม่มีใครโฟกัสดิฉันแล้วนะคะขณะนี้ เดี๋ยวคุณพิธายังอยู่กับเราและงานวันนี้เราจะมีไปจนถึงช่วงเย็นเลยนะคะหากพี่น้องประชาชนคนไหนที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าวันหยุดนี้จะไปไหนนะคะก็ออกจากบ้านมาร่วมกิจกรรมกับพวกเราได้นะคะ ระวังนะคะลุกแล้วก็เก้าอี้จะเสียสิทธิ์นะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะลำดับต่อไปนะคะก็เชื่อว่าเป็นเรื่องที่ทุกท่านติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะเพราะเป็นเรื่องที่ใกล้ปากและใกล้กระเป๋าตังค์เรามากที่สุดค่ะนั่นคือเรื่องของเศรษฐกิจ ทุกท่านคะทุกวันนี้นะคะเศรษฐกิจประเทศไทยเติบโตต่ำค่ะการผลิตถดถอยลง ความเหลื่อมล้ำในประเทศไทยก็ไม่มีท่าทีจะลดน้อยถอยลงไปนะคะ แต่รัฐบาลค่ะก็ยังคงใช้วิธีการแก้ปัญหาแบบเดิมๆเมื่อ 20 ปีที่แล้วค่ะ ยังคงใช้วิธีการแจกเงินเพื่อการบริโภค ยังเชิญชวนชาวต่างชาติเข้ามาลงทุน เพื่อหวังเพิ่มนักท่องเที่ยวให้กลับมาเท่าเดิม เหมือนช่วงก่อนโควิดที่ผ่านมา แล้วหากเรายังใช้วิธีการแก้ปัญหาแบบเดิมๆแบบนี้ แต่หวังผลลัพธ์ใหม่คิดว่าได้ไหมคะ แล้วถ้าวิธีการเดิมๆมันไม่สำเร็จ เราจะทำยังไงให้เศรษฐกิจไทยไปต่อได้ โมเดลเศรษฐกิจใหม่ต้องเริ่มตรงไหน งบประมาณไทยสามารถเอาไปทำอะไรได้มากกว่านี้หรือไม่ แล้วไทยจะวิ่งตามเทคโนโลยีแบบใหม่ได้ทันหรือไม่นะคะ มาร่วมกันหาคำตอบผ่านการพูดคุยของวง